พวกเรานะคะนักเรียนโรงเรียนชุมแสงชนูทิศชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/10ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์บุคลากรในโรงเรียนชุมแสงชนูทิศเกี่ยวกับปิโตรเลียมโดยมีสมาชิกอย่างนี้ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงโรมาชายเพชรค่ะ
ดิฉันเด็กหญิง Bam Siwaporn บัวทองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงศิลปศรโพสุวรรณค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวันธนาดาวปลื้มค่ะ
กับผมเด็กชายศิรวิทย์ชิมจ้อยและเด็กชายชานรงค์พรหมสง่า
ซึ่งเด็กชายชานรงค์พรหมสง่าได้ติดภารกิจลับค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อบิวครับ
อ๋อพี่อยู่ชั้น
อยู่ม.6/1
ในความคิดของพี่นี่ปิโตรเลียมคืออะไรหรอคะ
สำหรับพี่ความคิดของพี่ปิโตรเลียมก็คือก๊าซธรรมชาติอย่างหนึ่งถ้าสำหรับความคิดพี่นะถ้าเปรียบเทียบในชีวิตประจำวันอาจจะเปรียบเทียบได้กับน้ำมันดิบอะไรประมาณ
พี่ชื่อวิแพมนะคะ อยู่ม.6/3ค่ะ
ในความคิดของพี่ยางมะตอยทำอะไรได้บ้างคะ
ทำถนนลาดยาง
ขอบคุณค่ะ
พี่คิดว่าผลผลิตที่ได้จากปิโตรเลียมมีอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกน้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซล
โอเคครับขอบคุณครับ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
อาจารย์พิพัฒน์ไวยชูครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์รู้ไหมคะว่าข้อดีของปิโตรเลียมเนี่ยมีอะไรบ้าง
เขาที่อาจารย์ทราบก็คือปิโตรเลียมก็คือแหล่งพลังงาน ในการใช้ดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่คิดว่าในแก๊สโซฮอล์มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ในความคิดพี่นะก็เป็นพวก เหมือนน้ำมันไหมอะพวกน้ำ
ค่ะและนัทรู้ไหมคะว่าผลเสียของปิโตรเลียมเนี่ยมีอะไรบ้าง
น่าจะเกิดแก๊สพิษ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ครูชื่อสุนันทาโคชเถื่อนค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์คิดว่าปิโตรเลียมเกิดในทะเลได้ไหมคะ
ได้ เพราะว่า เคยเห็นเหมือนแท่นขุดเจาะค่ะอยู่กลางทะเล
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่บีมค่ะ
อยู่มอะไร
ม.6/3ค่ะ
พี่ในความคิดของพี่แก๊ส LPG มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
แก๊สหุงต้ม
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าแก๊สหุงต้มมีสีมีกลิ่นไหมคะ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะ แต่กลิ่นที่เราได้กลิ่นเนี่ยเขาเติมเข้าไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ในความคิดของพี่ พี่คิดว่าแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมสิริกิติ์อยู่ที่จังหวัดไหนของประเทศไทยคะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรคะ
ชื่อณัฐพรใหญ่ชื่นค่ะ
ชื่อนัทเอาใหม่ เอานะคะลงคณะนักเรียนลงเอ้ยไม่ใช่คณะเอาใหม่